ไอ้สองตัวนี้เป็นเหี้ยอะไรต้องนั่งข้างกัน
ไม่สนใจสัตว์กูดิบวันเนี้ยกูดิบกูบอกเลยกูดิบ ไม่สนใจหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ แก้วมึงปะเนี่ย
กูอุตส่าห์วางให้แล้วกูหมุนอย่างดี
ก็ ทีแรกกูวางตรงนี้
กูหมุน มึงเห็นกูหมุน
มันเป็นไงเป็นรอยไหม
และอันไหนของกูเนี่ย
นี่ของมึงกูดูดไปแล้วกูดูดไปแล้ว
มึงกินไปแล้วดูดไปเยอะด้วย
นิดเดียวนิดเดียวเอารู้รสเลยไม่ใช่นี่หว่า
อ๋อนี่เด้อ น้ำอะไร
มะนาวแน่นอน
เนี่ยโอเคของกู
700ไหม
ตอนแรกมันอยู่อย่างงี้เนี่ยมึงดูนะแก้วมันอยู่อย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ของมึงอยู่นี่
กูอยู่นี่ใช่
ปึ๊บกูเห็นว่ามึงนั่งฝั่งนี้กูก็หมุนอย่างงี้ปึ๊บ
กูก็มองไปเลยนี่แก้วกู
นี่แก้ว
กูหยิบเลย เป็นรอยไหมล่ะ
ร่วมสาบาน ติดโควิดไอ้สัตว์ติดคู่กันเหี้ยโคตรรั่วเลยนะรั่วแต่อยู่บนทางด่วนนะ
วันอะไรเลย
ปกติอะทางด่วนอะเราขึ้นใช่ไหมมันต้องเสียแค่50 บาทใช่ป่ะแต่เราเสีย100เราวนเล่นไงวนเล่นไปก่อนรอบหนึ่ง
มึงก็ไปคิดมากไอ้เหี้ยซื้อประสบการณ์
ซื้อหลายรอบไหมล่ะ
หลงกี่รอบแล้วทางด่วนเนี่ย
ให้นับเป็นพันนะ
เฮ้ย
จริง
ไอ้ตรงบางนาเนี่ยนะ
ไม่หมายถึงรวมๆอะ
หลงทางด่วน
รอบละ 50ก็ ไม่กี่รอบ20 รอบ
20 รอบก็ถือว่าซื้อประสบการณ์ไป
ก็กูขับรถมา5 ปีมันต้องถึงปะวะ
ไม่กี่พันได้ประสบการณ์
มึงว่าเสียงจะติดไหม
เสียงอะไรกูว่าเสียงไอ้เหี้ยเนี่ยเข้าแน่เลย
เสียงกู เสียงเงี้ย
นิ่งหน่องนิ่งหน่องเลย
เราจะได้ไม่ต้องใส่เพชรใส่ซาวไง
อ๋อ
เป็นไง เยี่ยมึงดู300 IQ เพื่อน
300 IQ หลงทางด่วนไอ้เหี้ย300 IQ เนี่ยกูจะหยิบแก้วมึงอีกแล้ว โอ้ย
แก้วมึงฝั่งนี้กูมือซ้ายนี่ไงเห็นป่ะ
สะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งในร้านนะ
อะไรครับ
เนี่ย
อ๋ออันนี้
คุณเห็นการจัดไหมการจัดร้านเขาเนี่ย คุณมีก้อนหินอะไรทำไมมาอยู่ในตู้ได้
เป็นก้อนหินจากยุคโซซอน
เฮ้ย
จักรพรรดิเขาเป็นคนวางไว้
โซหรือโชว์เอาให้ชัวร์
กูไม่รู้กูว่าโซ
อ่าเอาผมว่าโชว์
search อ่ะดิมึงจะโซหรือโชกู search ไอ้สัส เอาดิกู search
เออเออ
โซซอน ว่าคนเกาหลีมันอ่านว่าโซซอนอะ
โซ
โช
โชว์
อ๋อโช อ๋อหินเนี่ยเป็นหินโช
โชว์
อ๋อเอาวางไว้โชว์
อ่าโชว์ใช่ครับแล้วพวกเนี้ยเป็น
อันนี้เครื่องปั้นดินเผาจากราชวงศ์ฉิง
ผมดูไม่ผิดน่าจะเป็นกระเบื้องนะ
เอาเลยไม่ใช่เครื่องปั้นเหรอ
น่าจะเป็นกระเบื้องไม่ใช่เครื่องปั้น
ซื้อจากไหนเนี่ยอีเกีย
อีเกีย
และนั้นล่ะ
อันนี้ โหอันนั้นน่ะ
เออ
ถ้าผม ที่คิดไว้ไม่ผิดนะ ผมว่าอันเนี้ยไม้ต่อเรือโนอา
อ่ะอันเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม้ที่เหลือจากอันนี้เหรอ
ไม่แน่
กูว่าใช่ เล่นอะไรกันวะ
เนี่ย กิ่งไม้เนี่ย คุณว่านี่กิ่งอะไรผมว่าต้นหลิว เป็นมาจากฉากประกอบหนังเรื่องไอ้อะไรนะ กระบี่ยุทธจักร
กูว่ามึงพลาดอย่างหนึ่งมึงไม่ได้บอกกันนู้น <laughs> ต้นนู้น เดี๋ยวต้นนี้กูว่าต้นนี้ ต้นนี้กูว่า
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไอ้พวกแม่งรำคาญเราไปเลยสัตว์ แต่พวกพี่ที่หยุดพูดวะเอ้ยแม่งพินงี้ไปเลยวันนี้กูดิบไปสัตว์ กูฝ่าไปแดงด้วยสัตว์วันเนี้ย
2,000 years later.
ก็น้องนำแบบมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู
แล้ว
หน้าน้องเขากันว่าเขาเป็นใคร
เปิดคลิปไปยังที่นี่ที่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดมึงก็ไม่ต้องพูด
ไม่เอา ไม่บอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวคนมาเยอะ
อ๋อนี่มันก็เยอะอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
ชื่อไอค่ะ
อ๋อเราก็จะขึ้นมาไปข้างล่างนะ
โอเค
เออไอ้อีกคนนึงครับ
ค่ะ ชื่อแพทค่ะ
ก็วาร์ปอยู่นี้อีกแล้ว
ติงติง
เดี๋ยวใส่ซาวไม่ต้องมาติ้ง เฮ้ย แสงมาพอดีเลยแสงมาพอดีเลย เดี๋ยวถ่ายก่อนนะ ก็เราจะถ่ายรูปเราก็ต้องเจอเจ้าถิ่นก่อนนะ เฮ้ยพวก เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตื่นเลยไง คนเยอะมันหลับลงได้ไงวะ
ชินมั้ง
เออ เฮ้ยสวยสวยสวย หนึ่ง เดี๋ยวถ้าหลับกับเพื่อนดีกว่าว่าฝั่งพี่ได้ละฝั่ง หรือเรามีตรงไหนอีกเราที่เราอยากได้อะที่เราแบบคิดมาแล้วมุมนี้ทันปะ
ที่อยากถ่ายก็คือหนูอยากถ่ายมุมเนี้ยแหละเห็นแป้นบาส
อ๋อมันลองมุมกว้างๆไหมเราไปยืนตรงเส้นเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้มันกว้างไม่พอ
เอารูปนี้ส่งประกวดเลย
ตรงนั้นอะ คือ
ไม่มีอะไร มาบังพอดี
อ๋อถ่ายไปเป็นไงครับ
ได้นะน้องขึ้นกล้องมากเลยจริงๆน้องเหมือนแบบเหมือนอยู่เกาหลีจริงเลย
ใช่ใช่น้องขึ้นก็ ใช่ใช่ฝั่งเสื้อดำเหมือนมาก แต่น้องคนนี้เขา เด็กญี่ปุ่นไง หนึ่งสองสาม ดีครับ กูชอบคนน้อยมากเลยเพื่อน
พูดน่ารักปะมันน่ารักอยู่นะ
เออ
มึงลุกกูเอานั่งนั่ง
ห้องน้ำอีกแล้วเหรอ ผมว่ามุมในการถ่ายของคาเฟ่เนี้ยมันต้องแบบว่ากว้างหน่อย มันถึงจะสวยนะ เพราะว่าเราเอาแคบๆมาแล้วมันไม่ค่อยสวยแล้วดูเจาะๆไปหน่อย เฮ้ยน้องเขาโพสรอแล้ว ก็ รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกร้อนนะ
หน้าหนาวหน้าหนาวนะ
ไม่ก็พี่ดูชุดได้
อ๋อ มุมนี้ยังดีกว่า เออดี
ถ่ายสองกล้อง
พี่อะลำบากถ่ายนี่มือหนึ่งอันนี้มือหนึ่ง เอาไม่ถ่าย
เมื่อกี้คุณก็ เดินถือ GoPro ไปถ่ายไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ผมลำบากมาก
ทรหดจริงว่าต้องหลอกน้องมาเป็นในนี่แล้วล่ะ cameraman
น้องชายกูนะ
เออ
น้องชายกูมันไม่มาหรอกเราเน้นเท่เลยเราคิดเราเท่เป็นไง เท่มันล่ะ นั่งถูกไหมได้แล้วเราพอยขาออกมาข้างหนึ่งข้างนั้นก็ได้ สวยสวยครับหนึ่ง
อุ้ยแมลงแมลง
สอง
ตรงนี้รูปหนึ่ง
ทำท่าเป็นไงวะ
หนึ่งสอง
หน้าแม่งโกงว่ะ มันดีตรงที่เห็นหน้าตัวเองนี่แหละ
ใช่สวยนะ
ในกล้องอะนะ มันแบบมันมี AI ช่วยแบบว่าให้หน้ามันเนียนขึ้น
เยี่ยมมากเลย
หนึ่งสองสาม อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
สถานะโสดหรือเปล่าครับ
โสดค่ะ
นี่
ก็ช่วยกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะคะ